ขาย
แบบนี้แหละอ่าผัวเมียบ่ถูกต้องก็เลยทั้งเจ้าปรึกษากันบ่นี่นะ
เออปรึกษากันแล้วก็จะเอาเมียน
อื
กันว่าจะทุบทิ้งก่อนเสร็จ
ม
ได้แล้ว
หมดแล้วท้าแต่ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้จับตา
จ่ายบ่แล้ว
โอ
โอ้เนาะ
้
ก็ยุยุให้เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นนะเพราะว่า
อืม
เราเฒ่าไปแล้วไปเรียกลูกเรียกหลานไปนี่เอาไปไปเขาว่า คนนั้นมันไล่พัวอะไรมันก็จะว่าอะไรก็ยังไม่
อืม และเป็นได้
บ่แม่นผู้ที่สองสุดท้ายนี่
แล้วผู้ผู้ที่ตัวท้ายแต่ปะว่าที่ชี้แล้วนี่
คุณน้อง
อ๋ออันนี้ที่ห้าถ้าเริ่มใหม่นี่
ที่เริ่มก็เอาเอาไปมือนี่ก็เอาที่หาย
ปาติโท
ไปเด้ว่ะ
ถ้าเราออกความคิดเห็นถ้าทางที่ดีนะเจ้านะตัดสินใจให้พ่อนะเมื่อเลี้ยง อืมเดี๋ยวเจ้าสิเลี้ยงหลานกุ้มบ่ป่านนี้
กุมกุมก็ยามันเลี้ยงเต้น ชุมมันนั่นช่องเนาะยังน้อยก็ไม่เห็นว่าคอยบุกุม
โอ้ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปาดุงบัดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสนวนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้ก็มาทางหมู่บ้านดงมักยางเนาะบ้านสาวแตวแล้วก็น้องทองใสเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าได้ยินข่าวยินข่าวเนาะทางน้องทองใสเพิ่นนี่ก็คือว่าสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าขายเฮือนให้ทางพ่อเฒ่าเนาะอ่าก็เอื้อยน้องทาง อ่าน้องน้ำพลนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าจ่ายเรียบร้อยแล้วหรือว่าจังไรเนาะก็คือแบบว่า ทางทองใสเพิ่นก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่ารู้ตนแต่ทางแม่เฒ่าเราเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหลายหลายคนพี่น้องเอ้ยจากฝ่ายสิเลี้ยงสิดูบ้านเอ้ย ทางน้องทองใสเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามา ดินมาหัวทางนี้เนาะมาอบมาลมมาไทยมาทำ ทำข่าวทำข่าวพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดกะบ่เว้าได้ยายห่างเนาะเข้าไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่พี่น้องเอ้ยโดย อืม เนาะ คืออันนี้ก็ได้ขายเรียบร้อยก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ทาง บ่าวทองใสเพิ่นก็บ่อยู่เนาะเพราะว่าบ่มีสิอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม
คิดหลายเลยนอนบ่หลับพี่น้องก็ได้มานอนตอนกลางเว้นเอา
อืมมีหยังน่ะมีตู้แล้วเป็นหยังอะน่ะ แล้วบ่สำบายบ่อีหล่ะ
ยวน รับบ่สบายบ่แม่ตู้
บ่สำบายบ่
โอ้
โอ้ยเราบ่ฮู้จักเนาะเอาสบายดีเด้อตู้เด้อ
บ่เกี่ยวแม่ตู้บ่สบายเลย
อืม
คือนอนคักแท้บัดนี้
อืม
มันช่วยฉันหมดเลย จัดกระไรป้าแม่ไว้
หัวเราก็ได้ เนาะคิดว่าบ่สำบายนะตกใจได้นี่
เกี่ยวบ่สบายตกใจเบิดสิดอก
ไม่
เมื่อยบ่ตู้
เมื่อยบ่ตู้บ่ถึงนอนน่ะ เมื่อยบ่
เมื่อวานแน่
อืม
เมื่อยคิดหลายบ่เมื่อย
บ่ได้คิด
อืมบ่ได้คิด <laughs>
เอาจังว่าคิดน้ำลูกเคยเมื่อป้าแล้วจังว่าคิดได้นอนบ่หลับแล้วเมื่อย
อยากมัน อยากมันอยู่ในเฮือนแม่บนอยากว่ามันเมื่อบ้านไปจัก
กำลังสิเมื่อ
อืม
เมื่อมื้อนี้บ่
ตอน โดย
เอาเพิ่นเมื่อเพิ่นบ่สาวานนี่
เมื่อนอนพุ่นก่อน
เพิ่นเมื่อนอนเฮือนแม่บุญเพิ่นบ่วานนี่
อืม
เออ
โอ
มานอนนาน
้
เป็นหยังจะเมื่อน่ะมิตุ
คำคำแล้วได้ยังเมื่อนี่
อืม <laughs> เราบ่อยาก
ทำแล้ว
อืมเอาเชื่อเมื่อละ
ได้ยินปานใดเด้อเราเว้าดังๆแหน่หน่อยหนึ่ง
เพราะว่า ลูกมันยังไม่ได้ตื่น
อืม
ผูกแขนลูก
โอ้นี่คำเพราะว่า
ยังไงลูกคอยบ่ให้
ว่า ว่าง่ายๆก็รักเมื่อนะเนาะอย่าดูให้น้ำหลัง แม่นบ่ อืม
ให้เขาเด้ออีนางเนี่ยบ่ได้ให้ได้ลูกเอ้ยเขาว่า
อื
คันใหญ่แล้ว
ม
เขาเมื่อไหร่ตายามันเขาว่า อันนี้ยังน้อยเขาเลี้ยงเองเขาเลี้ยงแต่น้อยๆผมก็แต่อย่างใด
ตุ
เออ แม่มันบ่ได้ซื้อนมแม่บ่ได้ซื้อบ่ค่อยมาแต่ใช้ก็เงินซื้อเงิน
อืม
อืม
ใครว่าเอาเงินแม่มัน
จังได๋ซื้อข้าวจังได๋ซื้อนมเนาะ แม่ได้ถามตั้งแต่ว่าพ่อเพิ่นสิเมื่อนี่แม่เพิ่นฮู้อยู่บ่ว่าพ่อเพิ่นเมื่อนี่
อืม
ฮู้อยู่บ่ ทั้งน้ำผลน่ะนะ
อืม
อืมเดี๋ยวเราอยากนอนจักเนาะพี่น้อง
อืม นอนแล้ว
<laughs> อยากนอนแล้วนะหลับตาเลย
อือๆๆอยากนอน
อืม
ใช้นมก็น้ำบ่มีเลยอันนี้
อือๆ
คือกวดเป้าไม่
บ่มีนมบ่
เท่า คือกวดเป้าอะนะคือให้ร้านดูดวดว้าวกวด
เออ
นมเบิดบ่
เป้าซ้ำบาดนะ
เบา
เบิด
อื
หมดแล้วลูกเอ้ยนี่นี่
ม
ไป
พ่อแม่มันบ่ได้ชื่อว่ะ
อืม
บ่ชื่อบ่ค่อยไปมาใช้เงินให้มาเอาเงินแม่มัน
โอ้ให้กินนมกล่องอันนี้บ่
มามากูจะเอามากูใช้ให้
อื
อื
มพี่น้องพุ่นบ่ได้ก็
ม
กิน
อันผู้ใหญ่นั่น
กินน้ำเทนแล้วอันนี้เนาะ
ผู้ใหญ่นั่นสิฮู้แน่ว่าพ่อพ่อได้เมื่อเนาะอันผู้น้อยๆนี่ติพี่น้องเอ้ยผู้
บ่เป็นหาเงิน หมดเลย
ใส่ไปนั่นเลยบ่
น้อยๆอันผู้นอนนี่ติมันบ่ได้ฮู้หยังเลยนี่
อ้าใส่ไปนี่เลยเนาะ
อืม
ไม่เท่าเจ้าบ่ได้ใส่น้ำร้อนบ่น้ำอุ่นบ่
นี่น้ำนี่ดิ
เออน้ำเย็นเลยเราเฮ็ดนี่
อ๋อใส่น้ำมานี่เลยนี่ อืมว่าแล้วผู้เฒ่า
เนาะ
บ่ค่อยได้ต้องพูดใต้ปานใด
ใหญ่ตามลมตามแรงแล้วอีหล่าเอ้ย
เอาใช้ได้สบาย โอ้ขมุกเปลือยเหียนนี่โน่
อืมปันกันกินพี่น้องให้ปันน้องใหญ่เนาะ
เจาะนะเลย
เอาน้ำใช้แน่
เอาน้ำใส่ให้น้องโอ้ยเนาะแม่นมันก็ต้มน้ำเนาะสาม
เอาน้ำใส่นมให้น้องแหน่ลูก
ให้น้องกินแน่เอา
โมงเนาะ
แม่น
ต้มน้ำอุ่นลวก
แม่นแหละผู้เฒ่าปูพี่น้องเอ้ย
ว่า
อืม
แป๊บเลย
ชวนข่อยเมื่อข่อยเมื่อบ่ได้เพราะว่า ผมมีนอนเฮือนข่อย
อืมน้ำก็สิเบิดแล้วนี่
น้ำก็สิเบิดแล้วเนาะซื้อเอาบ่ตู้น้ำ
แป๊บแป๊บ
ซื้อกินบ่น้ำ
ล่ะล่ะ เจ้านะ
แล้วมันก็เลย
ไปเอา
เบิดแล้วนี่
โอ้โอ้โอ้
อืม
เนาะ แม่เฒ่าคือบ่ตัดสินใจให้พ่อเมื่อเลี้ยงโลด เป็นอะไร
บ่ให้ เขาเรียกแต่ยังแดงลูกเอ้ย
อ้าว เออก็เข้าใจแต่ว่าอยู่นำเจ้าเจ้าสิเลี้ยงหลานบ่ ได้ติบัดนี้
เรา เรายังเมื่อแต่วันเนี่ยข่อยบ่ให้
อืม
โอ
อื้
ยก็ไปนำพ่อยัง
ม
แล้วก็บ่ยังให้แหละ
ดีเลยเนาะสามก
แม่น
เออ
เขาสิโทรไปหาแม่มันให้แม่มันให้กับแม่เจ้าได้เขาว่า
อืมเอ้าทางผู้เฒ่าสบายดีดุ
อ่ะแม่มันบ่ได้เลี้ยง มันเลี้ยงคนมันมาแต่ไส
นี่
สบายดี
เงิน
โดยมาแต่ไสอัน
พ่อเฒ่า
มาแต่นา
นี้ โอ้โอ้โอ้
มาแต่นา
โอ้พ่อเฒ่าได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ
ทางเจ้านี่บ่ซื้อเฮือนหลังนี้นะ
นั่นแหละ
โอ
รวมทั้งของน้ำขอ้งในบ่พ่อเฒ่า
ว่าแต่เรือน
แล้วแล้วน้องชายนั่นแล้วซื้อ
เออมีแต่เฮือน
มีแต่เฮือนติ
มีแต่เรือน
โอ
เอา
้
เขา
ดินเด้ซะดินเป็นของเจ้าบ่
เออใช่ค่ะเอาเอาให้น้องเลย
นี่ต้องคอยเองแล้วคือแต่เรือน
โอ้เออเออเออ
เออแก้ใส่ให้น้อง
เขาจะเอาไปกับญาติคอยมีเงินเดี๋ยวแพงเลย
แก้ใส่จอกให้น้องรถล่ะ
โอ้
เรือนชื่อ
แต่แต่เฮือนนี่สองแสนแม่นบ่
สองแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ
สองแสนหนึ่งหมื่น้ห้าพันบาท
นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าห้องน้ำนี่บ่ได้แม่นบ่บ่ได้รวมบ่
บอกเขาจะรู้ของคนคนอื่น
โดย อืมอืมอืม
โอ้มีแต่เฮือนเนาะ
มีแต่เฮือน
อันที่ดินนี่ได้จ้ะ
ที่ของข่อยเองดึงข่อยเอง
ของเราเองดินนะ
ที่ดินของเจ้าเองเนาะ
นั่นแหละ
แต่ที่แรกเป็นหยังซะคือตัดสินใจให้ทางอันน่ะทองใสแล้วก็สาวน้ำพลเพิ่นปลุกปลุกเฮือนนี่
ก็อย่าว่าพวกลูกหลานเขาอยู่มาเฮ็ดนี้
อืมอยากให้ว่าแรกก็อยากให้ลูกหลานอยู่อยากให้ลูกหลานได้หั้นนะ
ให้ลูกหลาน ได้แล้วอย่างคือหมู่คือกองกันแล้วมันบ่อยที่ว่าไหน
อ
อ๋อืหากแต่บ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้
ม
โอ้เขาเขาเขาไปให้อยู่ไปให้นั้นให้ไปเองแล้วมันเสียเปรียบ
แม่นบ่ โอ
อื้ ม
เขาดึงดึงเจ้าของแต่เขาทำชื่อเขาบ่ขาย
อืมอืมอืม อืมอืม
บ่ขายดึงเจ้าของเอาไว้นี่แหละ
อืมอืม
ก็ว่าให้เธอให้ไปแต่ว่าก็ให้เธอให้ไป
โดย อืม
อยู่อยู่ทำให้ขาย
แบบนี้แหละอ่าผัวเมียบ่ถูกต้องก็เลยทางเจ้าปรึกษากันบ่นี่นะ
เออปรึกษากันแล้วก็จะเอาเมียน
อื
กันว่าเจทุบเทียมก็เสียเปรียบเขาอาบัตรเมืองเขาแน่เขาพวกพวกพวกอ่าพวกใหญ่พวกเตให้ไทยก็เสียเปรียบเขามีหนามมีเกียรติเขาแน่
ม อืม อืม
จะเป็นตัวไว้แต่ว่ามันจะมีบ่เงินก็มีทั้งหมดหมดได้คือหลังขายออก
อืม
โอ้วันนี้พ่อตู้ขายทั้งดินทั้ง
โดย
ขาย
เฮือนบ่
ทันไปเลย
ทั้งดินทั้งเฮือน
นั่นแหละ
เท่าไรขาย
พอดีจุบนี่แหละ
จุบนี่เลย
พอดีพอนี่เลย
โอ
ชีวิตยัง
โอ้
้
ขายที่ดินขายทั้งที่ดินขายทั้งเฮือนกังหลังเก่าหั่นบ่
เออ เออ เขาก็เอาแล้ว
คนในบ้านบ่เอา
โอ้
พอดีก็เอานิ้วเมียนก็ว่ามูทับเทมกับไปเสียเปรียบบ้านเมืองเขาแต่ไปซื้อไว้แน่
โอ้ก็บ่ให้ทับได้งามส่ำน่ะเฮ็ดแล้วแล้วก็อ้อยอยู่เนาะเฮ้ย
ก็ ราคามันราคาชามนี่ยามัน
โอ้แล้วทีนี้แหละคืออันว่าความคิดเห็นทางน้องท้องสายนี่ถ้าอยากได้ดินคืนก็คือทุบเฮือนทิ่มหรือว่าแนวใด
ว่าพื้นว่าว่าพื้น
โอ้ว่าพื้น
ว่าพื้นชื่อ้
โอ
เพิ่นทับบ่ทับดอกของ
เออๆๆ
เพิ่นบ่ทับดอก
ผู้ใหญ่เพิ่นเดียวบ่ทับ
เออบ่ทับดอกเฮ็ดขนาดนี้
อืม
นะก็เชียงลายลายมือลายแสนเด้อไปทับว่ามันเสียเปรียบก็คิด
แหละเนาะ
โอ
ว่าเสียเปรียบแล้ว
้
ทับว่าทางเมืองก็คนว่าเฮือนน้อยนี่ก็ใครแน่บอกกับข่อยก็บ่ว่าหยังนั่นแหละ
อืมๆ
อืมแล้วบัดนี้ทั้งอันเจ้าชื่อนี่คือว่าเสกเงินเบิดแล้วแม่นบ่
ใช่
ปิดปิดได้ได้บ้านนี่บ่
เออ
เสกเงินเบิดเรียบร้อย
จ่าย
เสร็จ
แล้วล่ะบ่
เงินเรียบร้อย
หมดแล้วท้อแต่ยังไม่ยังเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้จับตา
จ่ายเบิดแล้ว
โอ
โอ้้เสกเงินแล้วแต่ยังบ่ทันได้จ้ำตาหม้อ
จำตามอบมอบให้เนาะ
นั่นแหละเพราะว่านี่ว่าจะให้วันนี้อด
อืม
อันเพิ่นก็บ่อยู่
ว้ายพอซื้อเลยตู้เอ้ยนี่ผู้
โอ้บ่สู้จะเป็นแล้วว่าไหม
เรือนหลังใหญ่เนาะ
<laughs> เพื่อนหลังบักใหญ่บักงามหนึ่ง
เออ เออ
โอ
ไปทำที่ว่าคือบ่ได้ไปทำไปทำมา
้โต ถ้าเฮ็ดนี่ระดับฮอดสองสามแสนผู้ใดสามแสนสี่แสนผู้จักเนาะเฮาก็บ่แน่ได้เฮ้ยเนาะ
เออจังแล้วก็บ่จัก
อ่า
แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นว่าว่า
เพราะว่าเครื่องคู่มือนี่ก็แพงติ
แม่น
อย่าถามผู้ใหญ่ว่าแต่เฮือนนั้น เจ้าเพิ่นก็ของของผู้เกี่ยวแล้วว่าของเขาเองบ่ทางเรือทางชาน
อืมอืม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนั้นห้องน้ำบ่หัวแหละ เรื่องผู้เกี่ยวไปไอ้ก็หาเขาเขาใจก็เป็นเนาะเอาแล้วว่าเอาเข้าเฮือนยาวมัน
อืมอืม แล้วบัดนี้สิตัดสินใจมาอยู่เฮือนหลังนี้บ่บัดนี้เจ้าเอ
ก็อยู่นี่แล้ว
เจ้าอยู่นี่แล้ว
อ
ก็
บ่บัดนี้
เอาแต่ว่าอายุก่อนแต่ก็ยังอยู่นี่ก่อน
โอ
เออยังอ้ยู่เฮือนหลังนั้น
โอ้แล้วมื้อใดสิย้ายเข้ามาอยู่เรือนใหม่นี่ซะ
โอ้ยังแพงดอกยังแพงแต่ว่าอายุเดี๋ยวอายุก่อน
โอ
อื้ ม
นี่นี่ก็ยังลาไปอยู่ใช้ก็ได้นะ
อืมๆๆๆๆ
ก็ในเชียงของเขาเลย นั่นแหละแต่ตัว
อืม
อืม
เดี๋ยวก็ตาม
มาแล้วก็ทั้งเพิ่นซื้อทั้งเบิดนี่ก็
ขายขายบ่ดินว่าว่าว่าขายเลย
มันก็
เฮาแสนสามแสนบ่บ่บ่
ดีอยู่เนาะเฮ้ยแล้วแล้วเบิดแล้วเนาะซื้อก็พอ
อืม
เถอะท้ายก็ท้ายก็บ่ขายดินว่าท้ายก็บ่ขายเอาไว้นั่นเลย
ซื้ออยู่ อืม
อื
อืม
ความบ่ขายเป็นการจะเป็น
ม
โดย
จะเป็นไหนให้ลูกลูกหลาน
อืม
นาบ่มีก็
เออก็เว้าง่ายๆคือให้ลูกให้หลาน
เอาลูกหลานแล้ว
เออ
ให้เพิ่นเลี้ยงว่าให้ลูกหลานว่าให้เพิ่นเลี้ยงแม่มันตัวนี้นะอยู่ก็อยู่
อืมอืมอืม
เลี้ยง บ่มีให้นาตัวไทยน้ำช้างก็เพิ่นเจาะให้ตัวเจ้าของก็ ประตูซื้อได้ใช้
อืม
จำได้แล้วเขาบ่อยู่จักสิว่านี่นะ
อืมเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะตุเขาเลือกเองเนาะ
แม่แล้วเรื่องก็ไปคุมใจเขาใจไปใจมัน
อืม
คือว่าเขาว่าความกินยาไปคมเขาหักไปคนว่าคนไปคมคมเขาตาย
อืม
เขาใจไปใจมันไปไปบอกได้ไปใจมัน
อืม
คือว่าใจคนเดียว
อืม
คำคือใจเฮานี่ห่วยได้เฮือนอยู่ปานนี้ก็อยากให้ลูกหลานเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้เนาะ
เออ เออนั่นแล้วก็ยุยุให้เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นนะเพราะว่า
อืม
เราเฒ่าไปแล้วไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนี่เอาไปไปเขาว่า คนนั้นมันไล่พัวอะไรมันก็จะว่าก็ยัง
อืม และเป็นได้สะน้องน้ำผลเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่าอันทองใสไปได้แล้วเอาในเนี่ย
เออแม่เขาแล้ว
อืม
ฮู้อยู่แล้วตรงนี้นั่น
เดี๋ยวเพิ่นได้ติดต่อมาอยู่บ่ตั้งแต่ว่าเกิดอันนี้มานี่ตั้งแต่ว่าขายเฮือนนี่
ก็ จักน้ำเขาเราโทรจักจักโทรป่าจักโทรมาบ่
มันติดต่อกันยากนะจะติดต่อมาทางไผเนาะ
อื ม
อืมจักไปแล้ว
บ่
คือทางไม่ตู้ก็บ่มีโทรศัพท์บัดนี้
อืม
หมดปีก็ยืนเราไปไปมันเลยเช้าหัว
อืม
โอ้คือที่เราได้ยินข่าวนี่คือว่าน้องน้ำฝนนั่น ไปเอาผัวใหม่บ่
ก็จักบ่รู้เฮาบ่ได้เห็น
ยังบ่ฮู้ยังบ่เห็นเราก็ได้
จักเอาไปจักเอาหรือเปล่าคำว่าเอาคำว่าเอาก็ไปก็เห็นมันก็ขอไม่ขอบ่หยังตามไปหมดเลยว่านะ
อืมบ่เราได้เราตามที่เราได้ติดตามเบิ่งคลิปก็คือว่า
อืม
เออ
ผู้ที่สี่ที่ห้าแบบนี้นะ
เออก็จักว่าเด็กบ่รู้เรื่องนั้นเรื่องนั้นบ่รู้
อืม
ว่าแรกก็คือน้ำผลน้องน้ำผลที่ผ่านมามีผัวหลายคนแม่นบ่
โอ้ชี้คนตัวนี้แหละ
ป้า
อ๋อ
แล้วว่าชี้คนแล้วได้
<laughs> บ่อีดีนะตุ
สี่คนก็คำว่าเอาใหม่วันนี้ก็ผู้ที่ห้าแล้วเนาะ
โอ้ บ่แม่นผู้ที่สองสุดท้ายนี่
ก็เอา แล้วผู้ผู้ที่ตัวชายแต่ปะว่าที่ชี้เลือดนี่
อ๋อ
คือน้อง
อันนี้ที่ห้าถ้าเริ่มใหม่นี่
ที่เริ่มเขาเอาเอาไปมือนี่ก็เอาที่หาย
โอ
ปาติโท
เออ
้
มานี่เนาะ
ว่าแล้วก็คือน้องท้องชัยเนี่ยเป็นผู้ที่สี่
เออ
คำ
อืมผู้ที่ห้านี่คำว่าเพิ่นเอาไม้ก็เป็นห้าแล้วเนาะ
ตอบทางเพิ่นเขาเว้า แบบนั่นเลยอันนี้เนาะ
โอ
เอ้ อบัดฮู้แล้วน้องอันน้ำพลนี่บ่แม่นสองผัวนี่เนาะ
เออ ก็
ผัวที่สี่ผัวที่ห้าเริ่มต้น
อืม อืม
อืม
โดยโดยอืมทางกลัวแล้วก็
ถือว่าเสน่ห์เรานี่ก็
เสน่ห์เราแฮงเนาะ
บ่พอร่ำพอดีได้อันนี้เนาะ
เออก็
มันบ่แม่นเสน่ห์เดะ
ประมาณนั้น
ฮะเสน่หาเด้เสน่ห์ชอบหา
มาได้
เจ้าสิบ่อยู่บ่กินบ่ <laughs> เจ้าสิหาอยู่
ออก จะได้หาทุกละ
<laughs> เนาะ
หาทุกละ
หา
ตู้เนาะ
หาทุกหาทุก
เขาเอิ้นว่าเสน่ห์
สิหาแตะพวนว่าติ
ชอบหา
ที่จะได้หาทุกว่าจะได้จะได้หาหาทุก
อ่า เออให้ทุก
ทุกไปนะ
ทุกไปหน้า
ยังสิทุกข์ไปหน้าได้อเนาะพ่อเนาะ
หาใหม่ไปเรื่อยติตุ
แล้วนี่แล้วก็นี่ทุกไปนะเอาละป้าป้าแล้วแล้วแล้วกันแล้วจะเท่าแก่ไป
ชีวิตคนเฮา
อืม
ไปใช้
ชีวิตหนึ่งนี่ซั่วสิเริ่มต้นใหม่นี่โอ้ยจักผ่านอิหยังมาบ่แม่นง่ายพี่น้อง
โอ้ ไปสิบปีเราสิบปลายปีจำบ่ได้ยัง
อืม
มาพี่ใกล้เฮือนปฏินี่เขา
เนาะทางตู้กับน้อง
อืม
โอ้
ก็ได้ได้กินนุ่มนอนรับแล้วบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
ขาย งวยหมื่นหนึ่งขายควายหมื่นหนึ่งไปเลย แม่เราก็แม่เฒ่าเราก็อาจจะเก็บ
อืม
ลูกสาวก็ได้
ไปเลย
โดย
กลับมานี่ ประเทศตัวตัวให้ตัวชาติเจ้าก็ยังอยู่บ่ทันได้ว่าไป
อืมเฮ็ด
ไป
อืม
เรือนงามแล้วบัดอันนี้เนาะ
ว่าคือว่าก็จะว่าเราก็แม่นเทือนเทือนวันเทือนพอโตนั่นแหละ
แต่ว่าว่าสิมอบให้หลานเคยอยู่ก็เราก็บ่อยู่บ่ทองใสนะ
เออก็บอกแต่ละอยู่อยู่แต่ว่าหนึ่งมีครอบครัวนั้นแต่กี้ว่าตะกี้เนาะที่ว่าเรื่องตะกี้แต่เอามาเราตัดออกก็บ่มีพ่อบ่มีแม่
อืม อืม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 
นั่นนะ เฮ็ดของเลยพอแต่งฮับเองยังฮับเองหมดื
อ ม
แล้วปันที่ทอด พอทอดแม่มาเฮ็ดของ บ่ฮับเลยว่ะเอาเอาลูก
อืม
นั่นนะ
อืม
ฮับเองหมดเลยตะกี้ว่าเอาลูก โอนพัวเรามาพัวมาฮับเอง พัวเราฮับเองที่ของฮับเองอยู่
เออตะกี้นะว่า
โอ้ยพ่อ
ให้แต่งให้แปลงเนาะ บัดนี้บัดผัวก็รับแล้ว
อันนี้ก็ ตีก็มาตีก็ตีก็พอมีพ่อมีแม่เลยก็ปกยายาเลย จังหวัดทำไปครับผู้เมียดูหับไปหับเองเมียหับเอง
อืม
แล้วเมื่อเมื่อประเทศเรา เมียปะอะไรให้ไปหับแบบนี้
อื
อืมอืม
เนี่ย
ม
ไปช่วงตั้งแม่มามาไว้ในของไม่มีบ่ วอก็เอาว่าเอาลูก เป็นไปได้ว่าแบบนี้
อืม
อืม
ที่ว่าบ่มีพ่อมีแม่แม่มาทำมาลูกนั่นเป็นนั่นเป็นนี่กองประเพณีก็ คอยบอกแล้วเอาลูกลูกลูกเอาแม่คอยเอา
อื
แล้วก็เป็นไปเป็นไปแบบนั้น
ม
โอ
อืมอืมอืม้
แล้วพอเราจะขายดินเนี่ยขายไปว่าได้ ขายไปว่าได้มันอยู่ไฟเมียป่าเลย
อืมอืม
อ่า เลยเจ้าของชาวบ้านมาอยู่ก็อยู่แบบกันป่าเจ้าของว่าว่าจะอยู่เจ้า ถูกเปิดไฟที่ฮับบ่นี่
อื
นั่นนะคือแม่ว่าจะมาฮับอยู่แล้วมันนั่น
ม อืมอืม
แล้วก็พอตัวอยู่นี่ไม่ประทับแล้วยาแล้วไป ดินกับบ่ใครเลย
อ
อื
นะ
ืม
นัวดีที่เขาก็เตเดียวอยู่นั้นอยู่นั้นมีอ่ะมีฮับเนาะ
มันก็ยากเนาะคันสิว่าแบบว่าให้เราอยู่ก็หนึ่งมาแล้วก็คนบ้านอื่น
เออ อยู่อยู่ยะ คนเออบ้านอื่นบ้าน
มาเป็นเคยสู้เนาะ
โชว์แบบเมียก็บ่อยู่บ่อยู่ไผคนนี้
อืม
เออ
นั่นนะ
แม่นแม่นอยู่
แล้วชาวบ้านเพิ่นว่าว่าเขาว่าเจ้าเฮือนเจ้าเจ้าฮับเอื้อบ่ฮับปานใดแล้วก็โผล่ไหนจะไปจะเอาใช้เงินมาปัว
อื
นั่นนะ
อืมอืม
มอืม
แม่นแม่นแม่น
ไปด้านนั้น
ถือว่าเราก็เมื่อแต่มื้อวานนี้เลยหลังจากปลงเงินปลงหยังเรียบร้อยแล้วก็เมื่อเลย
เออเมื่อ อืม
หรือว่าทางเจ้าก็ปิดไว้เรียบร้อย
เออเป็นแต่อะไรมัน
<laughs>
เขาว่าเมื่อเขาว่าว่าตะกี้ว่าแม่เรา
บ่
เจ็บตา ให้นอนนี่คืนคืนนี้ได้แต่ค่อยว่าได้นอนตัวว่าได้ได้
โอ้นอนได้อยู่เนาะ
นั่นได้อยู่แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นว่านี่พวกซุมือซุมืออยู่เพิ่นว่านะ
โอ
ชาวเมีย้ปะมันอยู่ยังน่ะหมู่ว่าแต่ว่ายังได้เอาก้อนว่ายิงไปใช้
แล้วก็อยู่
อืม
แต่ก็นอนมื้อนี้ได้บ่
นำลูกนำเต้าแล้วเนาะเออ
เออ ชาวบ้านเพิ่นว่าว่านั่นสิ บ่ทองนั้นทางบ้านเมืองชาวบ้านเมืองก็บ้านอยู่แล้วเมียไปอยู่จัง
อืม
อืม
ยังดองบ่แต่งยังบ่แต่งนะ คันว่าเจ้าแต่งเรียบร้อยก็ข้าวขาดองเจ้าอีกคืออยู่นั่นนะ
อืมอืมอืม
สุดเอาก็แต่งสิบล้าน
อืม
นี่ก็บ่เมื่อให้ก็ชาวล้านสิบล้านกับชาวล้านแล้วแต่จำเป็น
อืม
นั่นนะเนี่ยบ่แต่งยังว่ายัง
อืมอืม
นั่นนะแล้วก็ยาแล้วก็เจ้าฮับก็เจ้าเฮือนเจ้าฮับ
อืม
เขาจะเอาไว้นี่ก็เจ้าฮิตพอกไปเจ้าฮับหมดบ่อยากฮับตะมุนได้
อ
อืม
เออ
ืม
ข้าแม่เราก็จะฮับพิบคอกมาเชียบไปได้แต่งไปแต่งนี่นะ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วมันว่าวันนี้ไอ้มวย
โอ้ยบาปอาบาก็บ่แต่ถ้าไม่เฒ่าบาดนี่เนาะ
เออ เออ
เราบ่ตัดสินใจเอาลูกให้ท้องใสให้พ่อเมื่อเลี้ยงอยู่พุ่น มันยากจุดนี้แหละบาดนี่
เราก็
หลานหั้นแหละสิหิวนมหิวหยังบาดนี่
ยาวมันบังคับไปเลย เขาเขามาเอามันเมื่อเมื่อเอาเมื่อที่ก็เดี๋ยวจะเป็นลมอีกจะเป็นลมได้ตัวนี้
เออ เออสิเป็นลมบาด
ให้ว่าเดือนเนี่ย
ตู้ว่าสิอุกใจอีเด้เนาะพี่ตู้เอาลานเมื่อนะ
ตัว
บ่ได้เนาะ
เราบ่ได้เราบ่คิดฮอดหลานเนาะอืม
มา เห็นว่าอันอันอันลูกเมียลูกมันเอาเมื่อคนก็ไปประนำเมา
อืม
อื ม
ก็ไปป้าเขาป้าแล้วมันเมื่อเมื่อน้ำพอพอละมือพ้น
อืมอืม
ก็เพราะพอเท้าอยู่นี่ก็ไปนับไม่เจ็บเป็นลมลายเถื่อตอนนั้น
โอ
หั่นโซ่ไว้ใน้กกหัน
เราคิดฮอดหลานเนาะเราก็เพลงหลาน
เนี่ยเรากันเมื่อเป็นลมเรียบร้อย
อืม เป็นลมแล้วแหล้วเนาะ <laughs> อื
โอ้ก็คนยังน้อยคนว่านะคนใหญ่ไป
มอืมอืมอืม
กินนมค่ะกินนมตามมะลิพี่น้อง
เอาเนาะมื้อนี้ก็เห็นทาง
สุดามันใหญ่ไปแล้วมันเมื่อก็ยามันนั่นนะผมจกความใครแน่นะ
โดยโดย เห็นทางพ่อเฒ่าก็เลยถามโอลมดินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมอืม
มันก็มาแต่หน้าบ่จะบอกอยู่นี่
กันว่า มาแต่นะ
อืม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 
ตอนนั้นก็เขาเมื่อไปแล้วถึงตัวใหญ่มันเมื่อพุ้นมัน
อืม
บางแก้ว
อืม
ปูเชียวมันน้ำเมา
อืม
เลิกเขาบอกเมื่อไปไรเขาบอกมันใหญ่ไปใหญ่ไปเมื่อเอกยามันมันเป็นใจเลยนะว่านั้นนะอย่างไปเป็นหนึ่งจะบายใจ
อืม อืมอืม ได้เฮือนงามแล้วพ่อตู้บัดนี้
เออแล้ว นำทวนแล้ว
<laughs> เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะขอบมกขอบใจละลายเนาะทางประตูกับเบะมาโอ้มาลมนำทางเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ ก็เสียวันนี้ก็จะเป็นโทรมาวันนี้
โดย
ถูกไปแต่ ก็ว่านอกจากนอกจากชางมูเกี้ยวหรือว่าไปเอาเอาอย่างนั้น
อืม อืม
เอาไปตามแต่เลยเอาก็คิดว่านั่นก็เอาไปช่วยเอาแต่เฮือนแล้วก็ยากยาว
อ้าวก็ให้ทางมีเฒ่าเด้นำสร้างกันเนาะ
เออทำ
อ่าทางนั้นก็ใช้น้ำกันเป็นหยังมันใกล้อยู่เออ
เอาจะไปบ่ได้แต่แต่
เสียค่าไผค่าพื้นช่วยกันยากหยัง
อืม
แต่แต่เฮาเว้าถูกต้องกันเนาะสามก
โดย
อืม ใช้นำกันหั้นแหล้วตู้เอ้ยเฮ็ดได้ได ถ้าว่าสิมอบให้ทางเจ้าภายเดียวบัดถ้าไม่เฒ่าแล้วก็ใช้ยากแล้วบาดนี้
ใช่ใช่แล้วเขาก็มีเลยใครเขาก็มี
<laughs> เออ
อืม
ไปไป
เรานี่แฮงโอ้ยเลี้ยงหลานบาดนี่
เอาสาพี่น้องเลยเนาะ
มันบ่ดีเลย
น่ะ
เดี๋ยวถามทางประตูเพิ่น
ก็ลูกลูกก็ลูกก็มันบ่คิดเลยยาเลย
โดยโดย
แต่ลูกว่าให้แม่เรื่อง
อ่ะขอบใจละลายพ่อเอ้ย
โดยโดย
โดยเนาะโอ้ลมกับพ่อตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อยเด้เนาะแม่เฒ่า
เรื่องนี้แหละเพื่อนชานล้านเป็นนี่แหละ
เมื่อยเด้ว่ะ
ถ้าเราออกความคิดเห็นถ้าทางที่ดีนะเจ้านะตัดสินใจให้พ่อนะเมื่อเลี้ยง อืมเนาะเราก็
บ่ให้ ใหญ่เลยค่อยเชียร์ไปแล้วจะถือไปใช้ไปหรือ
อืมเดี๋ยวเจ้าสิเลี้ยงหลานกุ้มบ่ป่านนี้
กลมกลมก็ยามันเลี้ยงเต้น ชุมมันนั่นช่องเนาะยังน้อยก็ไม่เห็นว่าค่อยบุกม
โอ้เฮ็ดกินแบบนี้เด้ถ้าบ่มีนมก็ยำข้าวป้อนเนาะ
ก็วันนี้แหละหากินนี่ หากินน้ำเอ๋ยน้ำนองนั่นแหละ
โอ
แม่มัน้ปะแต่น้อยๆผุดช่องคนท่าน
โอ้เราเลี้ยงแต่
โอ้ย
นั่นก็สองคนก็เจ้าเลี้ยงแม่นบ่
เลี้ยงหมดแม่มันแต่น้อยๆก็ค่อยเลี้ยง
โอ้
อืมเลี้ยงมา
แม่บ่เลี้ยง
ยเนาะ
ตัวนี้
ยังมาลูกอีก
กระบาบกระเบาะเรา
อืม
เนาะ
ลูกคอยหันบ่ได้เลี้ยง
เออ ยังบ่วิดบ่วาง
โอ
บ่ได้
้ย
อยู่
กินนม
อืม
แม่มันก็กินนมอีไว้ดวงใจก็กินนมตัวนี้ก็กินนม
อืม
บ่สานวนเนาะ
คอยเลี้ยงหมดลูกเอ้ย
อาน่ะคันเราเลี้ยงตามใต้สิก็ กินเหือกินเฮงก็ยังใครอยู่เนาะ
นั่นพ่อน่ะ
นั่นแหละมันก็
บัดลูกหลานใหญ่ผัดอันนั้นแล้วเรา
แม่มันบ่ได้ชื่อนมว่ะ
ก็เสี่ยงเด้สมก
บัดเฒ่าแล้วบัดนี้
แม่มันบ่ได้ชื่อนมบ่ค่อยไปมาไปใช้เงิน
เอ้ยเนาะ อยากนอนนะบ่ไอ้ล่ะนะเอ้าๆๆๆเป็นคือเป็นตุ่มเป็นตอแท้น่ะตู้นะ
มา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  ไปบ่ล่ะไปบ่
ก็แข็งเละไปจักลานก็ได้
เออน่าจะอันนั้นน่ะเบิ่งแหน่อยู่สภาพกันเนาะ
อืม
โอ้ยตามภาษาผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
นอนอ่ะ โอ้เราเคยนอนอ่ะ นอนกิน
ได้ปะได้เว้าแล้วก็ได้
ตามมีตามเกิดนะเนาะโอ้ยโต
แม่เราก็บุกมเขาก็เลย
อืม
อืมๆ
จะเลี้ยงกลมว่าเขา น้ำนมกับกลมมาบุกมก็ยาค่อยเขาว่า
อืมเพิ่นก็ถามอยู่เนาะทางพ่อก็เนาะ
เขาบ่ชวนหลานค่อยกินแค่เด่นเนาะเขาว่า
เออทางพ่อถามบ่
พอมันหันพอมันอย่างไร
อืม อืมๆๆ
แม่มันไม่ได้เลี้ยงบ่เลี้ยงค่อยมาที่ใช้เงินขันมาเอาเงินแม่มัน
อืม
แม่มันเจ้าหันก็มีอยู่หรอกก็ว่า
อืม
อืมอืม
เนาะ
เพิ่นบอกลาเมื่อแต่บ้านนี่เนาะสงสัยเนาะเออ
เมื่อวานนี้ค่ำแล้วบ่ฮอดดอกบ้านนี่เมื่อมื้อนี้แหละ
เออๆๆเออๆ
อืม
บ่เมื่อช่องมาแม่บุญน่ะบ่ได้ช่องแล้วลูกเอ้ยก็ว่า
อืมยากเนาะ
ข่อยบ่มีไผเฮือนนอนเฮือนข่อย
เออๆ
อืม
ปะเฮือนเขาว่า
คิดฮอดบ่คิดฮอดลูกเคยนะบ่แม่เฒ่า
บ่มขาดกับพ่อมข่อยก็ว่าบ่เมื่อ
คิดฮอดเด้อเนาะมาอยู่นำกันแต่โดนน่ะเนาะ
ชวนข่อยเมื่อวันนี้ข่อยบ่เมื่อบ่ไปไผนอนนี่
อืม แล้วบัดนี้ถ้าไม่เฒ่าน่ะมีอยู่บ่เบอร์ติดต่อลูกสาวบัดนี้ทางน้องน้ำพลน่ะมีอยู่บ่
เพียง เพียง เพียง
เบอร์เบอร์โทร
บ่มี
บ่มีอ้าวแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิได้ติดต่อกับลูกสาวบัดนี้
กินนมหัน
อา
มันโทรมาเอง
โทรมาทางไหนบัดนี้
น้ำมูเลยเขาออกมาหน้ามันแล้วเบอร์หัน้
โอ แต่เจ้าแบบว่ามีสายติดต่อให้อยู่นำบ้านนี่เนาะ
เออ
อืม
อืม
เอ
พี่น้องหั้นแหละเนาะสิว่าแล้วก็
อเออๆๆเอาก็ดีใจนำซะ
เขาโทรมาแล้วก็ เอา
เจ้าบ่มีโทรศัพท์ก็ยังดีเนาะพึ่งพานี่แหละผู้
น้ำพัวมันก็มีเบอร์
อืม
อืม
อืมๆ
เว้ากันเลยคู่มือ
อ่ะโทรกันอยู่บ่สองผัวเมียเพิ่นน่ะโอ้แบบโทรคุยกันอยู่
จะเมื่อโลดหรอวะ
ยัน
เออๆ
เจ้าเอาเมียก็เอาโลด
เคลียร์กันอะนะ
เออๆ
เขาบ่อยากได้มันว่า
ยันเคลียร์กันอะนะ
เบิดใจแล้วเนาะ
เจ้าบ่ได้แต่งค่อย
เออเบิดใจรักกันแล้ว
ขอก็ขอแล้วแล้วหรอวะ
อืม
อืมๆๆ
ความนัดความทัดก็เดือนชีหมดนี่ให้แต่งเออเออเออใช่ใช่ไหมเออบ่บอกแล้วค่อยถามมันนี่แล้วเจ้าบ่มีหีดบ่ท้องเขาว่า
อืม
เมืองใดบ่มีหีดก็ว่าข้อยก็อยู่น้ำเอื้อยน้ำนองเขาข้อยก็แม่นว่าเฮือนไหนเข้าไปข้อยก็คนนอกข้อยก็ย้านผิดหมู่คือกัน
สาเหตุจักแนวใดเนาะจักอันน่ะว่าบ่พอใจเรื่องผัวบ่มาแต่งหรือว่าแนวใดก็บ่รู้เลยอันนี้
อืม
อืม
เออ
เราบวกไปเบิดเลยเนาะ
แล้วพอเราเอาผัวแล้วอ่ะจักเอาจักมาเอาบ่จักข้อย
เออ อื
ข้อยบ่ฮู้
มๆๆ
อืม
จักมันเอาจักมันมาเอาบ่จัก
อืมเอายังบ่รู้รายละเอียดเนาะตู้เนาะเออ
เราบ่ได้บอกข้อย
พี่น้องเอ้ย
เอาจั่งใดก็สู้ๆต่อแหละเด้อตู้เด้อเออ
อืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิ่งลูกเบิ่งหลานต่อไปเนาะสาบเขาใหญ่เฮ็ดแนวใดซะ
ว่านี่ก็ ข้อยไปจักแคมเราอย่างเมื่อลูกเอ้ย
อื
เราบ่บอก
ม บ่จักบ่เอาเว้าดีๆเจ้าจักหรือบ่จักลูกเขยเมื่อนี่
หากจักก็เอาเครื่องมือหั่นทำในลานในเฮือนนี่ว่าเราไปใช้
เอาแล้วบาดนี้ทางแม่เฒ่าก็บ่ฮู้ฮอดลูกเขยเมื่อบาดนี้
เอ้า เราเมื่อบ้านว่ะ เราเมื่อบ้านมัน
สร้างว่าแท้เพิ่นบ่ได้บอกเจ้าล่วงหน้าบ่ซั้น
เราเมื่อบ้านเออเมื่อบ่มื้อนี้เออเขาก็เว้าใช่ไหมบุญเขาว่าข้อยไปจักลูกเอ้ยเขาว่าเราเราบ่บอกข้อยเขาว่า
อืม
อ
ข้อยไปืจักแคม
ม อืมๆๆ
อืม
ลูกก็ให้นะ
แล้วทีแรกเราบ่จักเราก็เลยอั่นมาถาม
สองคนข้อยก็ให้คือกันลูกเอ้ยขึ้นฮอดหนัง
อื
บ่เจ้าก็ให้บ่
มๆๆ
ให้คือกันลูกเอ้ยวานนี่
โอ้ยคิดค้อยเนาะ
อืม
อืม
มีคนมาอยู่นำกันแต่โดนน่ะเนาะ
ลูกก็ให้ข้อยก็ให้แต่เนนไปไปจักอย่างนอกอันนี้
อืม
อืมๆโอ้ยสัตว์ว่าเนาะอืมเอาจั่งใดก็สู้ต่อไปตู้เอ้ยเฮ็ดแนวใดมันเป็นไปได้เออ
ขึ้นฮอดมาทั้งแล้ว ก็บ่ได้หา อืม ข้อยไปจักนำมันลูกเอ้ยเขาว่า
เออ
ไปจักนำลูก
อืมๆๆ
ว่าแม่นใจข้อยก็ไปใจลูก
ไปพี่น้องเดี๋ยวให้ทางสาวนวลเพิ่น
สิเฮ็ดอันใด
เอ้
คุยกับแม่เฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยเนาะ เออ
โอ้
อ้าโตผู้สันมุมแท้มุมว่านี่เออเอาจั่งใดก็กลับมาเด้อตู้เด้อมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามถามไถ่เนาะ
อยู่ไปนั่นแหละ เออ
โดยอ่ะสบายดี อ่าสบายดี
ถูกหลังถูกยังน่ะ
<laughs> เอาเนาะพี่พี่น้องเนาะสิว่าจังไดโอ้ยเนาะก็เว้าดังๆในทางแม่เฒ่าเราก็บ่ได้ยินพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือเฮือนก็ถือว่าเป็นเจ้าของก็คือทางพ่อตู้เนาะ เป็นเจ้าของเรียบร้อยพี่พี่น้องเอ้ย อ่าคือจำนวนเงินก็สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเราอะเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะหลังเบิกใหญ่บาทนี่ แล้วก็ขายดินตอนตอนทางในบ้านเนาะมาซื้อเอาเพื่อนหลังนี้พี่พี่น้องเอ้ย อ่าจังไดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่พี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่ผิดว่าถือผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยพี่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี